รู้หรือไม่นักเรียนนักศึกษาสามารถเช็คชื่อเข้าห้องเรียนแต่ละรายวิชาได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องรอผู้สอนเช็คชื่ออีกต่อไป สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ มุกมีฟีเจอร์ใหม่ของแอปสำหรับนักเรียนนักศึกษามาบอกต่อกันค่ะ ต่อไปนี้นะคะ นักเรียนนักศึกษานะคะ สามารถเช็คชื่อเข้าออกห้องเรียนแต่ละรายวิชาได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะสามารถเช็คอินเช็คเอาท์เข้าออกห้องเรียนแต่ละรายวิชาได้ด้วยตนเองนะคะ คือผู้สอนต้องสร้างพิกัดไว้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนนักศึกษาจะสามารถเช็คชื่อได้ตัวเองนะคะ ต้องอยู่ในสถานที่พิกัดที่เป็นห้องเรียนที่ผู้สอนสร้างไว้เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็จะสามารถเช็คอินเข้าห้องเรียนได้นะคะ ไปดูวิธีกันเลยไหมคะ เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบ คลิก Smart Student แอปดีๆสำหรับนักเรียนและผู้ปกครอง คลิกไอคอนตารางสอน รายวิชาใดที่ผู้สอนกำหนดพิกัดให้นักเรียนนักศึกษาสามารถเช็คชื่อได้ด้วยตนเอง และถึงเวลาเข้าห้องเรียน จะแสดงไอคอนเช็คอิน แอปจะถามถึงการอนุญาตตำแหน่งที่ตั้ง คลิกอนุญาตครั้งเดียว หรืออนุญาตระหว่างใช้งานแอป ถ้านักเรียนนักศึกษาไม่อยู่ในพิกัด เครื่องหมายถูกจะเป็นสีเทา ไม่สามารถเช็คอินเข้าห้องเรียนได้ แต่ถ้านักเรียนนักศึกษาอยู่ในพิกัด เครื่องหมายถูกจะเป็นสีน้ำเงิน สามารถคลิกเช็คชื่อเข้าห้องเรียนได้ และจะสามารถเช็คชื่อก่อนเข้าห้องเรียนได้ สิบห้า นาทีค่ะ นักเรียนนักศึกษาสามารถตรวจสอบการเช็คอินเข้าห้องเรียนได้ด้วยตนเองที่ไอคอน วิชาลงทะเบียน เลือกภาคเรียนที่กำลังศึกษา เลือกรายวิชา คลิกที่ตัว T ก็คือ time เวลานั่นเองค่ะ แอปจะแสดงข้อมูลให้นักเรียนนักศึกษาทราบ เมื่อหมดเวลาเรียนตามตารางสอน นักเรียนนักศึกษา คลิกเข้าที่ไอคอนตารางสอนอีกครั้ง ไอคอนจะเปลี่ยนเป็นเช็คเอาท์สำหรับเช็คชื่อออก ก็ต้องรอหมดเวลาเรียนก่อนนะคะ ถึงจะสามารถเช็คชื่อออกได้ ภายใน สามสิบ นาทีหลังจากจบตารางสอน ถ้าวิชาใดไม่ขึ้นไอคอน แสดงว่าผู้สอนไม่ได้ตั้งให้นักเรียนนักศึกษาเช็คชื่อออกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการเช็คอินเช็คเอาท์เข้าออกห้องเรียนตามรายวิชาด้วยตัวนักศึกษาเองนะคะ SISA ได้พัฒนาเพิ่มขึ้นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับนักเรียนนักศึกษาและผู้สอนค่ะ ซึ่งยังให้ผู้สอนนะคะ สามารถเช็คชื่อในคาบเรียนได้ตามปกตินะคะ หรือว่าจะให้ตัวนักเรียนนักศึกษานะคะ เป็นคนเช็คชื่อได้ด้วยตัวเอง อยู่ที่ผู้สอนประจำวิชาเป็นคนกำหนดเลยนะคะ ถ้ามีปัญหาสอบถามนะคะ สามารถติดต่อทีมงานได้ที่อยู่หน้าถัดไปเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องโปรแกรมโรงเรียน SISA Smart กันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ใหม่ๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ